น้องไบไม่เอาไม่เอา ไปไม่เอา ไม่เอาไม่เอา พี่อ๋อยเอาน้ำปะ ขอเสียงแฟนคลับที่ยังไหวอยู่หน่อยครับผมนะ เพลงนี้ครับความรักทำให้คนตาบอด
ว่ามันไม่สมควรที่ยังกวนหัวใจ เธอ ฉันขอโทษที่ รักและยังคอยหวังดี ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เพราะความจริงเธอก็มีเขา คนนั้นเป็นคนที่สำคัญกว่า
มือแฟนคลับมือว่ายังไง
ที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางแต่ฉันก็ไม่แปลกใจ เหมือนคนไม่รู้ตัว มันอาจจะถูกที่ใครบอกไว้ ว่าความรักมันทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร ทำให้ไม่เข้าใจ ทำไมยังรักแต่เธอ ขอเสียงหน่อยเร็ว ควรจะหักห้ามใจ หากทำได้ง่ายได้ ฉันก็คงไม่ต้องสับสน อย่างนี้ จบไปเสียดีกว่า
ว่าอย่างไรวัยรุ่นครับ
มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางแต่ฉันก็ไม่แปลกใจ เหมือนคนไม่รู้ตัว มันอาจจะถูกที่ใครบอกไว้ ว่าความรักมันทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร ทำให้ไม่เข้าใจ ท ไม่หมดทั้งหัวใจ ยังคงรักแต่เธอ
แต่เธอทั้งหมดในคันนี้ครับ ขอเสียงเธอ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 หน่อยเร็ว
โอ้โห
สุดยอดครับ
โคตรชอบเลยเพลงนี้
ใบชอบออนโดก็ชอบ แล้วน่า เราชอบไปขายคล้ายๆหลายอย่างคล้ายๆกันนะครับชอบแมนยูเหมือนกันด้วยนะ
อ๋อ ใช่ครับ
ชอบบอดี้สแลมเหมือนกันด้วยนะครับนะฮะ
นี่ไงรอ
โอ้ย
ชอบอะไรว่าทำไมชอบ
มาอีกแล้วเหรอพี่ในเพลงนี้รันไปแล้ว
stop ก่อนแล้ว
พี่รอน
ซ้ำซ้ำซ้ำ ขอซ้ำเหรอ จะมันอย่างเดียว แหมเมื่อเช้านี่เงียบมา เอ๊ โอ้ค้างเลยค้างเลย
เอาก็ได้เอาก็ได้เอา
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เอา
เอาเด้
เอาเพลงนี้ก่อน เดี๋ยวคิดฮอดด้วยเดี๋ยวคิดฮอดด้วย
คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
โอ้ยมันสูงมากเลย
เอาต่อจากเพลงนี้นะพี่เนาะ
เพลงนี้พี่อ๋อยอยากฟัง จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งจึงพอใจ ร้องได้ช่วยร้องด้วยดิ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ
แฟนคลับร้องกันด้วยนะฮะ
มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา
ว่ายังไง
ตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหมใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ตรงกลางกระโดดด้านหลังกระโดดได้ฮะ ด้านหลังเต้นแรงเต้นกลางนะ
มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามเข้าใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
ต้องโยกคอตามด้วยเดี๋ยวนะ เอาเร็วเร็วเร็ว
คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน รอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเสียดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจเมื่อได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจว่าได้รักใคร ว่า กับเขาสักครั้ง
ส่งมาแล้วนะฮะตัวเป็นๆเลยตรงนี้ฮะน้องไบร์ทของเรา ร้อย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 จัดมาเลย